ค่ะคุณผู้ฟังคะตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณปรียาหินเตี้ยนค่ะซึ่งก็ดูแลนะคะ ออยู่ในพื้นที่ของตำบลนาขาค่ะกับโครงการโคกหนองนานะคะเดี๋ยวจะให้คุณปรียานะคะได้ได้เล่าค่ะเกี่ยวกับเรื่องของโคกหนองนาในพื้นที่ของตำบลนาขานะคะว่าเริ่มต้นกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างไรแล้วก็ตอนนี้ในพื้นที่มีอะไรยังไงบ้างนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเอ่อเริ่มโครงการมาตั้งแต่ ประมาณมิถุนาปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ เริ่มเริ่มขุด มาก็ปีกว่าๆแล้วค่ะ ทราบโครงการจากกรมพัฒนาชุมชนนะคะ ก็พอรู้ข่าวก็เลยไปสมัครค่ะ แล้วก็ไปอบรมที่ ที่ชุมพรที่คาบาน่าที่
อืมที่จังหวัดใช่ไหม
ค่ะที่จังหวัดค่ะ อบรมมาแล้วก็มาอยู่ก็ เอ่อแล้วก็เข้ามาขุดให้เป็นแปลงแรกที่ขุดอะค่ะ เป็นพื้นที่หนึ่งไร่ ค่ะขุด
อืมตอนนี้ก็คือในพื้นที่เนี่ยทำทั้งหมดหนึ่งไร่นะคะ
หนึ่งไร่ค่ะเป็นเป็นเป็นบ่อเป็นบ่อสองบ่อแล้วก็เป็นนาเป็นโคกค่ะส่วนโคกอันนี้เราทำเป็นแปลงผักค่ะ
ขุดคู อ๋อบ่อ ค่ะ อืม ค่ะ
แปลงผักอันนี้ส่วนนี้ตรงนี้มันนอกนอกหนึ่งไร่ทำทำนอกขึ้นมาค่ะ
ค่ะ ค่ะก็คือว่าตอนนี้ก็กลายเป็นศูนย์เรียนรู้
ส่วนพื้น จ้ะเป็นศูนย์เรียนรู้
นะคะ ในพื้นที่หนึ่งไร่เนี่ยพี่มีทั้งบ่อ
บ่อ
บ่อนี่สองบ่อ
สองบ่อค่ะ
ค่ะในบ่อนี้ได้เลี้ยงปลาไหมคะ
มีเลี้ยงปลาค่ะ แต่ตอนนี้มันไม่มีค่ะ พอดีพี่ปล่อยปลาตอนนั้นแล้วก็น้ำท่วมค่ะ
น้ำท่วมอืม
น้ำท่วมปลาก็เอาเลยออกไปหมด ตอนนี้มีสัตว์อยู่ก็มีไก่กับเป็ด
ค่ะ อ่า
ค่ะ เน้นไก่กับเป็ด แล้วก็ปลูกผักค่ะ
ค่ะ ผักสวนครัว
ผักสวนครัวแล้วผักพืชยืนต้นเพราะตรงนี้เป็นพื้นที่ดินเปรี้ยวอะค่ะ
อืม
เอ่อพี่ก็ทดลองปลูกหลายอย่างเหมือนกัน แต่ว่าที่ที่สวยที่ที่สวยที่อยู่ได้กับดินเปรี้ยวก็จะเป็นมะม่วงแล้วก็มะพร้าวค่ะ
อืม
ส่วนอย่างอื่นก็มะม่วงมะม่วงจะสวยอันนี้ปลูกได้ไม่ไม่ไม่กี่เดือนนะคะ
ค่ะดูรู้สึกว่างามอืม
ค่ะใช่มันพื้นที่อื่นไอ้ส่วนส่วนพืชอื่นๆก็ต้องรอปรับปรุงดินไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
ส่วนในนาก็ตอนแรกขุดใหม่ๆก็ปลูกข้าวได้เก็บอยู่แต่ว่าหลังจากนั้นก็คือน้ำท่วม
อืม
ลงไปสองรอบแล้วก็น้ำท่วมเสียหายแต่ตอนนี้พี่ก็เลยยังไม่ได้ลงค่ะ
อืม ค่ะเดี๋ยวเราต้องรอการ
ปรับปรุงดิน ปรับปรุงดินดินจาค่ะ
ปรับปรุงดินให้ดีก่อน แล้วก็ค่อยทำนาข้าวอืมค่ะ
ค่ะ อันนี้
แล้วแล้วผักสวนครัวเนี่ยเห็นมีบวบมีพริก
จ้ะ
ใช่ไหมคะแล้วก็ผักกางมุ้ง
ค่ะ ผักกลางวง
ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษค่ะเพราะว่าเน้นเน้นผักอินทรีย์ไม่ไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นค่ะ
อืมค่ะ
ไม่ได้ใช้เลยไม่ว่าปุ๋ยสารเคมียาเคมีอะไรทั้งหมดไม่ได้ใช้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ได้ตัดขายเป็นรายวันไหมคะ
เป็นรายวันค่ะเป็นรายวัน
อืม ส่วนใหญ่เอาไปขายที่ไหนคะ
ส่วนใหญ่พี่ก็จะขายที่ตลาดนัดแสงสุขของนายอำเภอแล้วก็จะขาย
อ่า
ขายออนไลน์โพสเฟซเผื่อใช่
อ่าเผื่อใครสั่งสั่งออเดอร์มา
พอวันไหนมันตัดได้แล้วก็จะโพสต์แล้วก็เขาก็จะสั่งแล้วก็จะขายเนี่ยค่ะงานบวรหรือว่าประชุมหมู่บ้านอะไรนี้ค่ะ
อ่าค่ะก็ได้รับความสนใจ
ค่ะ ก็ ใช่ค่ะขายดีมากผักผักอินทรีย์ขายดี
ค่ะแล้วแล้วตอนนี้เนี่ยเป็นศูนย์เรียนรู้แล้วนะคะจะต้องมีการพัฒนาปรับปรุงเพิ่มเติมอีกใช่ไหมคะ
ก็ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะพัฒนาไปเรื่อยๆ
อืม
เผื่อใครสนใจเรื่องไหนก็เข้ามาเรียนรู้กันได้
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับคนที่สนใจอยากจะมาเรียนรู้ที่นี่นะคะสวนกำนันลุยโคกหนองนาอยู่ในพื้นที่หมู่
ค่ะ หมู่หนึ่งนาขาค่ะ
ค่ะจะติดต่อเอ่อทางกำนันลุยหรือว่าทางพี่ปรียาได้ที่เบอร์ไหนยังไงคะ
เอ่อของพี่เบอร์ศูนย์แปดเก้าห้าเก้าหนึ่งห้าแปดหนึ่งสี่ค่ะส่วนของกำนันก็ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดสี่แปดเก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดค่ะ
ค่ะ ค่ะสามารถที่จะมาเรียนรู้ได้
ค่ะติด จ้าติดต่อผ่านพชพัฒ
พัฒนาอำเภอพัฒนาชุมชนอำเภอหลังสวน
ค่ะ พัฒนาอำเภอค่ะหลังสวนค่ะน้องจ้อผู้รับผิดชอบตำบลนาขา
ค่ะ อืมค่ะเพราะว่าที่นี่เนี่ยร่มรื่นนะคะร่มรื่นเย็นสบายเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็เอ่อมีที่รองรับ
มีค่ะมีที่รองรับจะจัดอบรมอะไรเอ่อก็มีมีนั่งอบรมได้ค่ะเขามาอบรมบ่อยอันนี้ของเพิ่งมาอบรมไป
มี ค่ะ อ่าค่ะ ก็เรียกได้ว่ามีคนมาศึกษาดูงานก็ดีนะคะมาเรียนรู้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อเรื่องของการทำโคกหนองนาก็ดีแต่ว่าตรงจุดนี้ก็ต้องมีการพัฒนาปรับปรุงต่อไปเรื่อยๆค่ะแล้วเอ่อพี่ปิยามีอะไรที่อยากจะฝากคุณผู้ฟังไหมคะเผื่อว่าใครที่อยากจะลองทำโคกหนองนาของตัวเอง
พัฒ ค่ะพัฒนาปรับปรุงต่อไปเรื่อยๆค่ะ
เล็กๆอ่าอาจจะไม่ต้องใช้พื้นที่หนึ่งไร่ก็ได้ใช่ไหมคะมีข้อแนะนำอะไรยังไงไหมคะ
จ้ะ ค่ะ ค่ะส่วนตัวนะคะพี่พี่เห็นแล้วว่าการทำเศรษฐกิจพอเพียงเดินตามรอยพ่อนะคะมันเห็นผลชัดเจนมากเพราะว่าเห็นได้ชัดๆจากตอนที่เป็นโควิดระบาดตอนปลายเอ่อปลายปี
อืม
หกห้าต้นปีหกหก
ค่ะ
ใช่ไหมเออไม่ใช่หกสี่เออพี่บอกน่าจะบอกผิดแล้วเมื่อกี้ขุดหกสี่มอกแอร์ค่ะเอ่อตอนนั้นแฟนพี่เป็นโควิดนะคะแล้วก็ถูกกักตัวสิบสี่วัน
เออ หกสี่ ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะเราไปไหนไม่ได้แต่ว่าเราไม่ไม่ไม่ขาดแคลนอาหารเพราะเรามีไข่มีปลามีผักมีทุกอย่างค่ะ
อืม อืม ค่ะ
เราเราอยู่ได้เราพึ่งตัวเองได้ค่ะเพราะว่าที่เห็นอาชีพที่ ที่ น่าจะปลอดภัยที่สุดก็คือเกษตรกรค่ะ
ใช่ค่ะ
กินค่ะเพราะว่าอาชีพอื่น ที่ถูกผลกระทบจากโควิดเขาก็จะเดือดร้อนไปหมดแต่เกษตรกรคืออยู่ได้เพราะฉะนั้นเดินตามรอยพ่อคือกินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กินเหลือกินก็ขายแจก
อืม อ่า อืม
ค่ะอันนี้คือเห็นผลชัดเจนมากถ้าใครอยากจะทำถึงไม่ไม่ได้เข้าโครงการเหมือนของพี่แต่ว่าก็สามารถทำเองได้เล็กๆน้อยๆบริเวณบ้านค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
จะมันเป็นการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร
อืม
ทำให้เราคือ
อื
คือคือมีกินนะคะมีกินทุกวัน
ใช่ค่ะ ไม่อดนะเอาเอาง่ายๆ
ไม่อดค่ะเอาง่ายๆว่าไม่อดแต่ก็อาจจะไม่รวยแต่ก็อยู่ได้ค่ะพี่ว่าอยู่ได้มันมันมันปลอดภัยค่ะ
เออ เออ อืม
เราได้กินอาหารที่ปลอดภัยเพราะเราทำเองเรามั่นใจว่าเรา
ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษแน่นอนค่ะปลอดสารเคมีค่ะ
ปลอดสารเคมี ค่ะนะคะ
ทุกอย่าง
อ่ะดังนั้นเนี่ยใครที่สนใจเนี่ยอาจจะศึกษาหาข้อมูลด้วยตัวเองหรือมาลงพื้นที่ดูก็ได้นะคะแล้วก็ขอคำปรึกษาขอคำแนะนำก็ได้
จ้ะ ค่ะได้ค่ะ
วันนี้ได้ข้อคิดนะคะได้ข้อมูลดีๆค่ะจากพี่ปริยานะคะที่มาร่วมพูดคุยกัน
ค่ะ
นะคะดังนั้นก็เดี๋ยวจะเน้นย้ำในส่วนของเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งนะคะเผื่อใครสนใจ
ค่ะ เบอร์เบอร์พี่นะคะศูนย์แปดเก้าห้าเก้าหนึ่งห้าแปดหนึ่งสี่เบอร์กำนันศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดสี่แปดเก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดค่ะ
ค่ะติดต่อกันได้นะคะวันนี้ทางรายการต้องขอบคุณค่ะพี่ปริยาที่มาให้รายละเอียดข้อมูลกันในวันนี้นะคะ
ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ